มีข่าวบอกว่าทางพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยคือถ้าโหวตคุณพิธาไม่ผ่านเนี่ยหรือเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง เพื่อไทยก็พร้อมที่จะเข้ามาตรงนี้ คือพอมันมีข่าวมาแบบนี้เนี่ยคือเขาอ้างบอกว่าคุณอดิศรพูดใช่ไหม
ครับ
บอกว่าหากสวเปลี่ยนการลงมติและประเด็นคือมันไม่สามารถที่จะโหวตคุณพิธาเนี่ยมาเป็นนายกได้ตามขั้นตอนถ้าก้าวไกลจะตั้งรัฐบาลไม่ได้ก็เป็นหน้าที่ของพรรคอันดับสองคือเพื่อไทยแล้วหลังจากนั้นแหละเขาบอกเฮ้ยหรือเพื่อไทยสมมติสองครั้งไม่ได้ เพื่อไทยจะเสนอนายกของตัวเองหรือเปล่าวันนี้เราเลยต้องไปคุยกับคุณอดิศรบ้างฮะคุณอดิศรเพียงเกตบอกเลยนะครับว่ายังหนุนคุณพิธาอยู่และคุณอดิศรบอกว่าประชาชนเนี่ยณขนาดนี้เอาจริงๆพรรคที่ตั้งรัฐบาลเรียกว่าฝ่ายประชาธิปไตยเรามัดกันแน่นยิ่งกว่าข้าวต้มโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลมีประชาชนเหมือนตอกไม้ไผ่ซึ่งพรรคเพื่อไทยและก้าวไกลจะต้องเป็นพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะคุณพิธาจะต้องเป็นนายกในบรรดาพรรคที่ไม่ได้เสียงเกินครึ่งสองร้อยห้าสิบเสียงแต่พรรคเพื่อไทยและก้าวไกลได้มีการทำ เอ็ม โอ ยู เอาไว้แล้วยืนยันว่ายังไงบ้างนะ
เสียงจะไม่แตกออกจากกันนะฮะแล้วก็อย่างที่ผ่านมาตอนที่เลือกประธานสภาก็จะได้เห็นแล้วว่ามันมีการโหวตไปในทิศทางเดียวกันส่วนที่มันมีคำถามเกิดขึ้นบอกว่าจะมีแผนสองหรือเปล่าในการให้เพื่อไทยเนี่ยมานั่งเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าเกิดว่าคุณพิธาไม่ผ่านด่านของสวตัวของคุณอดิศรเนี่ยก็บอกว่าณขณะนี้ทางตัวของเพื่อไทยเองเนี่ยคือเขายังไม่ได้มีแผนสองว่าจะมีการเลือกนายกเป็นเพื่อไทยหรือเปล่าแต่ก็พูดไกลๆประมาณว่าพร้อมแหละ
นายพูดด้วยเหรอ พูดว่ายังไงเห็นบอกคุณอดิศรบอกว่าเอาจริงเลยเนี่ยนะครับว่าส่วนตัวเองเนี่ยณวันนี้ถ้าให้ผมยกมือไหว้
อืม
ผมก็จะบอกกับสวว่าพวกคุณเนี่ยเป็นผู้มีวุฒิภาวะก็ควรจะไม่ควรมาตั้งข้อสงสัยอะไรมากเพราะประชาชนเขาตัดสินมาแล้วใช่ไหม
อืมใช่ฮะยึดเสียงประชาชนเป็นหลักต้องเอาเสียงของประชาชนเป็นหลักแต่เขาก็พูดบอกว่ามันไม่ได้มีแผนสองที่จะไปรองรับต่อถ้าโหวตไม่ผ่านก็ต้องมาคุยกันอีกรอบหนึ่ง
นี่แต่ตอนนี้ต้องผลักดันคุณพิธาไปก่อนเพราะตอนแรกมีข่าวบอกว่าถ้าไม่ผ่านเนี่ยเพื่อไทยจะมีแผนสองคุณอดิศรเลยปฏิเสธแล้วนะฮะตรงนี้
ใช่ อืม
ในบรร แปดพรรคการเมืองที่ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ ซึ่งเรียกว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย เรา มัดเป็นข้าวต้ม โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ย มัดใส่กันประชาชนเป็นตอก มัด ข้าวต้มบ้านเฮาไหม <laughs> จะต้องทำให้สำเร็จ เพราะการผลของการเลือกตั้งปฏิเสธไม่ได้ พรรคที่ผมกล่าวเนี่ยต้องเป็นรัฐบาลพอพรรครัฐบาลคะแนนออกมาเนี่ย มันแพ้อย่างราบคาบ คุณพิธาในฝ่ายบริหารเนี่ยต้องเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะท่านมาอันดับหนึ่งในบรรดาพรรคที่ไม่ได้เสียงเกินครึ่ง ไม่ถึงสองร้อยห้าสิบแต่เราทำ เอ็ม โอ ยู กันสามร้อยสิบสองเสียงเนี่ย เราไม่แตกแถวเลือกตั้งประธานสภาเราก็ไม่แตกแถวเลยยืนยันว่าคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เหมาะสมกับสถานการณ์เหมาะสมกับเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนเป็นคนหนุ่มอายุ สี่สิบสอง ปี คน ประเทศไทยในขาด โอกาสอย่างนี้มานานแล้ว สูญเสียไปหนึ่งทศวรรษ
เพราะฉะนั้นหนึ่งทศวรรษ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องเก็บเสียงนี้ไว้เพราะเรื่องของการเลือกประธานสวก็คุณอดิศรนี่แหละนำร่องมาก่อนเลยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมมาก่อนหน้านี้แล้วนี่มีข่าวอีกว่าเพื่อไทยเตรียมแล้วปรากฏคุณอดิศรเลยปฏิเสธเราว่าต้องเป็นนายกที่ชื่อพิธาเดี๋ยวเก็บเสียงวันนี้เอาไว้ก่อนเนี่ยนะขณะที่สั้นๆเวลาหมดแล้วขอดูที่เชียงใหม่หน่อยคุณผู้ชมฮะเกิดปรากฏการณ์ขึ้นป้ายที่เชียงใหม่เป็นป้ายอะไร
อืม ครับ มันเป็นศูนย์การค้าแห่งหนึ่งถนนท่าแพเชียงใหม่ฮะมีการขึ้นป้ายสองป้ายด้วยกันลองไปดูป้ายฮะลง TikTok เอาไว้สองป้ายที่ว่าป้ายแรกเขียนว่าหมดศรัทธาพรรคเพื่อไทยและอีกป้ายหนึ่งติดคู่กันเลยฮะต่อไปจะไม่เลือกแล้ว
นี่
แล้วขึ้นคู่แบบนี้ฮะ
ซึ่งล่าสุดป้ายนี้ได้ถูกเอาลงเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะหลังจากนี่ที่มีการเผยแพร่ออกมานะครับเช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบป้ายได้ถูกเอาลงแล้ว
เก็บแล้ว
นี่ฮะเพราะฉะนั้นนี่คือภาพภาพก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ใช่
และตอนนี้อ่ะขอนี่
นี่เรียบร้อย
กลายเป็นร้านคุณเล็กแล้วนะฮะขอเทียบภาพกับเอามาชนกันหน่อยสิสองจอ
อืม
เหลือแต่ไซส์ ห้า เอ็กซ์ แอล แล้วนะฮะแล้วก็ภาพเมื่อกี้นี่สิฮะภาพนิ่งเอาขึ้นมาชนเลย นี่ฮะให้เอามาเปรียบเทียบกันนะฮะอ๋อที่เดียวกันด้วยนี่หว่า
ใช่
นี่ฮะ เพราะฉะนั้นจะไม่เลือกแล้วยังไม่รู้ว่าใครขึ้นป้าย